สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกข่าวกันนะครับ มีรายงานจากฉลามนิวส์ เกี่ยวกับปฏิบัติการของเทศกิจที่จอมเทียนพัทยา เกิดขึ้นเมื่อเช้าวันที่ 2 กรกฎาคม 2568 นี้เองครับ หัวข้อก็คือภารกิจเทศกิจจอมเทียนจัดระเบียบชุมชนพระตำหนัก โดยเฉพาะแถวแถวซอย 5 เรื่องนี้ถ้าดูเผินๆนะครับ
ค่ะ
อาจจะเหมือน การเคลียร์พื้นที่ธรรมดาทั่วไป
ใช่ค่ะ ดูผิวเผินก็เหมือนเป็นเรื่องปกติ
แต่พอเรามาดูรายละเอียด จากแหล่งข่าวที่เรามีเนี่ยมันมีแง่มุมที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับวิธีที่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเขาจัดการกับสถานการณ์ที่ มันก็ซับซ้อนอยู่นะ
ประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือข้อมูลเขาชี้ว่านี่ไม่ใช่ปฏิบัติการของหน่วยงานเดียวนะคะ คือถึงแม้จะนำโดยจ่าเอกสเวทเพิ่มพูลหัวหน้าเทศกิจเขตจอมเทียนก็จริง แต่ว่ามีการประสานงานกับหน่วยงานอื่นเยอะเลยค่ะ
อ๋อ มีใครบ้างครับนอกจากเทศกิจ
ก็มีทั้งสำนักสิ่งแวดล้อม แล้วก็ ที่น่าสังเกตคือ ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยเคลื่อนที่เร็ว หรือศอท อันนี้เป็นหน่วยตอบสนองเร็ว
ศอทด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีตำรวจสภ.เมืองพัทยาเข้ามาร่วมด้วยค่ะ
โอ้โห ระดมกันมาหลายส่วนแบบนี้ แสดงว่าเป้าหมายคง ไม่ใช่แค่เรื่องความสะอาดอย่างเดียวแน่ ๆ วัตถุประสงค์หลักๆ ของภารกิจนี้คืออะไรบ้างครับ
ตามรายงานนะคะ ภารกิจมันครอบคลุมหลายด้านเหมือนกันค่ะ ด้านหนึ่งเนี่ยก็คือการปรับปรุงสภาพแวดล้อมทางกายภาพเลย อันนี้ชัดเจน มีทั้งการเคลียร์พื้นที่รกร้าง ตัดแต่งกิ่งไม้ที่อาจจะเป็นอันตราย แล้วก็เก็บขยะชีวมวล พวกกิ่งไม้ใบหญ้าแห้ง
อือหือ
ก็เพื่อให้พื้นที่มันดูปลอดภัยแล้วก็เป็นระเบียบมากขึ้นสำหรับประชาชนแถวนั้นค่ะ
ครับ นอกจากเรื่องจัดการพื้นที่แล้ว ประเด็นเรื่องคนล่ะครับ การดำเนินการกับผู้คนในบริเวณนั้นเป็นยังไงบ้าง
มีค่ะ มีการเข้าไปตรวจสอบ แล้วก็พูดคุยกับกลุ่มบุคคลเร่ร่อน ที่อาจจะมีคนร้องเรียนว่า สร้างความเดือดร้อนรำคาญอะไรทำนองนั้น
ครับ
แต่ว่ารายงานเขาก็ระบุควบคู่กันไปนะคะ ว่ามีการพยายามให้ความช่วยเหลือตามความเหมาะสมด้วย ไม่ใช่แค่แบบว่าผลักดันออกไปอย่างเดียว
อ๋อ หมายถึงว่ามีการช่วยเหลือด้วย ไม่ใช่แค่ไล่อย่างเดียว
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
มีจุดหนึ่งที่ ทำให้ผมต้องหยุดคิดนิดหนึ่ง คือการยึดรถจักรยานยนต์1คันไปตรวจสอบ แม้ข่าวจะไม่ได้ลงรายละเอียดชัดเจนว่าทำไม แต่มันก็ถูกรวมอยู่ในมาตรการด้านความปลอดภัยด้วย
ก็น่าจะเป็นการตรวจสอบตามกระบวนการปกติมั้งคะ อาจจะเกี่ยวกับเรื่อง การครอบครองรถ หรือว่าอาจจะมีความเชื่อมโยงกับปัญหาอื่น ๆ ในพื้นที่หรือเปล่า เป็นลักษณะของการป้องกันปัญหาไว้ก่อนค่ะ
ครับผม แล้วก็ส่วนที่ดูเหมือนจะเป็น หัวใจสำคัญ หรือเป็นแนวทางหลักของการดำเนินการครั้งนี้เลยนะครับ คือการที่เจ้าหน้าที่เข้าไปทำบันทึกข้อตกลงกับกลุ่มเสี่ยง ที่เขาพักอาศัยอยู่ในกระท่อมแถวแถวซอย 5 ตรงนี้มันชี้ให้เห็นแนวทางที่ ต่างออกไปนะ ไม่ใช่แค่การบังคับใช้กฎหมายแบบเข้มๆอย่างเดียว
ใช่เลยค่ะ ตรงจุดนี้สำคัญมากจริงๆ มันสะท้อนแนวทางที่เขาเน้นการพูดคุย ทำความเข้าใจ แล้วก็ให้โอกาสปรับตัวมากกว่า คือรายงานระบุว่าเป้าหมายคือการสร้างสมดุลระหว่างความสงบเรียบร้อย ความปลอดภัย แล้วก็การดูแลสิ่งแวดล้อม โดยพยายามให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุดกับคนที่อาศัยอยู่ตรงนั้นด้วยค่ะ
อ๋อ ซึ่งแนวทางนี้มันก็ไปตรงกับคำพูดของจ่าเอกสเวทที่ข่าวเขาอ้างถึงพอดีเลยนะครับ ที่ว่าความปลอดภัย ความสะอาดและความสงบของชุมชนต้องมาคู่กัน เราไม่เพียงแต่กวดขัน แต่ยังสร้างโอกาสและพื้นที่ให้ทุกคนได้อยู่ร่วมกันอย่างเข้าใจ โอ้โห ชัดเจนเลย เป็นการสรุปภาพรวมวิธีคิดของเขาได้ดีทีเดียว
ค่ะ ถ้ามองในภาพรวมนะคะ ปฏิบัติการนี้ก็เป็นเหมือนกรณีศึกษาของการจัดการพื้นที่ชุมชนเมืองยุคใหม่ ที่พยายามจะบูรณาการการแก้ปัญหา คือมองทางด้านกายภาพ ด้านสังคม แล้วก็เรื่องความมั่นคงไปพร้อม ๆ กันเลย
ครับ
มีทั้งการใช้กฎระเบียบ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็พยายามสร้างความร่วมมือด้วย
ทำให้เราเห็นภาพเลยนะครับว่างานของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีความละเอียดอ่อน แล้วก็ซับซ้อนกว่าที่เราอาจจะคิดนะ ต้องประสานงานหลายฝ่าย แล้วก็ต้องพยายามหาจุดสมดุลที่มันเหมาะสม
ใช่ค่ะ
ระหว่างการจัดระเบียบเพื่อส่วนรวม กับการดูแลผู้คนโดยเฉพาะกลุ่มที่อาจจะอยู่ในภาวะเปราะบาง หรือต้องการความช่วยเหลือ
แน่นอนค่ะ ซึ่งประเด็นนี้ก็นำไปสู่คำถามใหญ่ที่เราอาจจะต้องกลับมาขบคิดกันต่อนะคะว่าในการบริหารจัดการเมืองที่มันมีความหลากหลายซับซ้อนมากๆเนี่ย การจะสร้างสมดุลระหว่างความเป็นระเบียบเรียบร้อยที่ส่วนรวมก็ต้องการ กับการดูแลกลุ่มคนที่อาจจะต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษเนี่ย เส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหน หรือว่าแนวทางปฏิบัติแบบไหน ถึงจะเรียกได้ว่ามันยั่งยืน แล้วก็เป็นธรรมสำหรับทุกๆ ฝ่ายจริง ๆ
ครับ
อันนี้คือโจทย์ท้าทายที่หลาย ๆ เมืองไม่ใช่แค่พัทยาหรอกค่ะ ทั่วโลกก็กำลังเผชิญอยู่เหมือนกันค่ะ